สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ ทีมงานของเรานะคะ ก็ได้พาท่านผู้ชมมาที่บ้านแม่ทุมมานะคะ บ้านแม่ทุมมานะคะ วันนี้นะคะเราจะไปตามหาตัวเลขโชคลาภจากพญาบึ้งกันนะคะ ตอนนี้นะคะท่านผู้ชมก็กำลังจะเตรียมทำพิธีขอตัวเลขจากพญาบึ้งนะคะ ท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าวันนี้นะคะเป็นวันพระใหญ่นะคะ รอติดตามรับชมนะคะว่าเราจะได้ตัวเลขโชคลาภตัวไหนนะคะ เดี๋ยวยังไงก็ขอให้คุณแม่นะคะ จุดธูปก่อนนะคะท่านผู้ชมเพื่อขอโชคลาภจากภูมิเจ้าที่นะคะ ขอเลขจากพญาบึ้งนะคะ หลังจากที่เราจุดธูปขอนะคะ แต่งขันห้าขอนะคะท่านผู้ชม ขอเสร็จแล้วแล้วก็จะไปนั่งรอนะคะที่กลางท้องทุ่งนานะคะ แต่ในขณะที่รอนะคะท่านผู้ชมเราก็มีกล้องที่เราไลฟ์สดอยู่นะคะ ไลฟ์สดอยู่ก็จะเป็นช่องเจ๊ตังบิวตี้นะคะ ถ้าท่านใดอยากติดตามรับชมนะคะ เป็นการเผยแพร่ภาพสดนะคะ ถ้าท่านใดอยากติดตามรับชมภาพสดนะคะ เผยแพร่ทางช่องเจ๊ตังบิวตี้แล้วนะคะ ก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ เป็นกำลังใจให้เราแล้วก็ทีมงานของเราด้วยนะคะ ท่านผู้ชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ หลังจากที่เราขอเสร็จแล้วแล้วก็ตั้งกล้องไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะไปนั่งลุ้นกันนะคะ ว่าพญาบึ้งจะให้ตัวเลขโชคลาภมากี่ตัวนะคะโอเคนะคะท่านผู้ชมหลังจากที่เราขอเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะไปนั่งรอนะคะ เดี๋ยวเราจะไปรอลุ้นด้วยกันนะคะว่า ตัวเลขที่พญาบึ้งให้มานะคะ จะดลจิตดลใจให้ถูกใจคุณแม่หรือเปล่านะคะ คุณแม่ทุมมานะคะ เพราะว่าคุณแม่ทุมมาก็มีตัวเลขอยู่ในใจแล้วนะคะ หลังจากที่พี่มหานะคะ เชิญเทวดานะคะ แล้วก็ให้คุณแม่ทุมมานะคะ ขอตัวเลขโชคลาภนะคะ หลังจากนั้นนะคะเราก็ จะ อยู่ในความเงียบสงบ เดี๋ยวตอนนี้เราให้แม่ทุมมาขอก่อนนะคะท่านผู้ชม ให้แม่ทุมมาขอ เสร็จก่อนต้องกราบขอโทษท่านผู้ชมด้วยนะคะพอดี แบตไมค์มันเสียง หมดฐานนะคะก็เลยอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะเจ๊ตังก็เลย เล่าให้ท่านผู้ชมฟังนะคะว่าอยู่ในขั้นตอนไหนนะคะ หลังจากที่ขอตัวเลขแล้วนะคะ เราก็จะหย่อนตัวเลขลงไปในรูของพญาบึ้งนะคะ มีทั้งหมด2ชุดนะคะท่านผู้ชมเลข0ถึงเลข9เลข0ถึงเลข9มี2ชุดนะคะที่เราจะหย่อนลง ไปในรูพญาบึ้งนะคะ เดี๋ยวท่านผู้ชมก็รอลุ้นไปด้วยกันนะคะว่าพญาบึ้งจะนำตัวเลขโชคลาภตัวไหนขึ้นมานะคะ ใช่ไหม
ก็เอาขึ้นมา
ขึ้นมาแล้ว
ท่านผู้ชมก็รอลุ้นนะ
แชร์ไปเยอะๆแชร์ไปเยอะๆครับ
เมื่อกี้เนี่ยเราหลบไปห่างประมาณสัก100 เมตร นะครับ
นี่ไงเห็นอยู่นี่
รอคุณยายทุมมาเปิด
คุณยายทุมมาเปิดนะเป็นเจ้าของ
นี่ไงก็เห็นยังอยู่นี่เห็นอยู่เห็นอยู่เห็นอยู่
พญาบึ้งยังอยู่ไหม
ขึ้นมาแล้วครับเอาขึ้นมาแล้วเนาะ สามอันฮะ
ขึ้นมาแล้วนะคะ
ขึ้นมาสามอันไหน
ได้สามตัวตรงๆ
อันล่างอันล่างน่าจะเป็น
สามอัน
ครับเราไม่รอช้าพร้อมที่จะเปิดตัวเลข
ชิ้นเลยนะครับเดี๋ยวเราก็ มาดูกันเลยนะครับว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหน
ครับผมครับ
ครับท่านผู้ชมครับ โอ้คุ้มค่าเราค่อยตรง
มาลุ้นเบิ่ง
โอ้ เอาขึ้นให้อีเลียเนาะ
คุณแม่
กล้องไลฟ์สดก็ไว้นี่
คุณแม่
จะได้ครับ
ให้คุณแม่
เดี๋ยวให้แม่เป็นคนเปิดเนาะ
ไม่อธิษฐานก่อนได้เด้อเลขที่มานี่ขอให้ลูกหลานให้อธิษฐาน เงินก่อนจ้ะ สาธุเลขได้แล้วสามตัว
เด้อพยายามเบิ่งพยายามออกขึ้นมาแล้วก็ ให้แม่นๆเด้อ ลูกให้หลานได้แม่นๆตรงๆ เป๊ะๆปังๆ
แม่จะทำพิธีเปิดแล้วนะ
เดี๋ยวขอถามคุณแม่ก่อนคุณแม่มักตัวใดในใจไว้ว่านี่
ไม่มักตัวไหนไหมไม่ชอบตัวไหนอ่ะ ไม่ชอบตัวไหนไว้ในใจมันจะตรงกับคุณแม่ชอบ
จะตรงไหมถ้าเปิดออกมา
พี่น้องมันไปก้มรุ่นแล้วครับทีนี้
รุ่นครับรุ่น
มักตัวใดสิ
ค่ะ
มัก50
50นะคะ
50 สามตัวแม่สามตัว สามตัวเอาตัวไหนก่อนเดี๋ยวใครจำได้ว่าอันไหนก่อน
ว่าพญาบึ้งจะให้เป็นตัว
อันล่างก่อนนะ
ตัวล่างก่อน
ตัวล่างก่อน
อันล่างก่อน
นั่นแหละครับครับครับถูกต้อง
ใช่ อันตัวล่างก่อนเด้อนะให้แม่ เปิดนะ
พญาบึ้งพญามันลงไปนะยังเห็นอยู่นะ
ยังเห็นอยู่
ยังบ่ลง
เอาเปิดเลยครับชมเปิดแล้วครับ
6 6ครับตัวแรกหก
ตัวแรก
ตัวแรกหกนะครับผม
โชว์กล้องหน่อย
มาแล้วครับ
โชว์กล้องที่ FC ไทยทอดสดด้วยนะครับแม่
คุณแม่ว่างไว้จาน
เอาวางมาเลยครับเอาวางมาเลยเอาวางมาที่
แม่วางเรียงไว้ก็
นั่นแหละไว้ปากกันเลยปาก
ใบที่แรกได้หก
วางในจานเลยก็ได้แม่
เอาตัวนี้
หก
ใบที่แรกได้หกเนาะ
ครับ ใบแรกคือหก
ลุ้นตัวที่สอง
ใบแรกคือหกเลยนะ
ใบที่เก้า
เป่า
แม่นบ่เป็นเก้า
เก้าครับผม
เก้า
ครับเก้านะครับ
เก้า
เก้า
เก้าเก้า
แม่ดึงต้นไม้
ใบที่สาม
ให้มันบังจาน
นะคะ
ที่สองเป็นเก้านะครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนะครับผมแชร์ไป
รุ่นก็ได้รุ่นก็ได้
แชร์ไปเยอะๆนะครับผม
รุ่นสองแม่นวะรุ่นสองนะคะ น้องอยู่ข้างหลังบอกว่า
เอาแม่
ให้ได้
ตัวสุดท้ายอยากให้เป็นตัวไหนครับตัวสุดท้าย
เอาแม่ก่อนอย่าเพิ่งดูชอบตัวไหน
คุณแม่
ตัวสุดท้ายอยากให้เป็นตัวไหน
อยากให้เป็นศูนย์
อยากให้เป็นศูนย์
ให้เป็นศูนย์เหรอคะ
เปิด
อ่า
หืม
ฮะ
ตัวไหนคะหก
หก
เก้าหก
6 9 6
ว้าว
6 9 6
696
696
9 6นะครับ
9 6หรือ 6
เขาเขาเป๊ะเลย
เป๊ะเลย
ครับผม
ค่ะ
696
696นะครับ
696
เลขพญาบึ้งนะครับของแม่ทุม
696ค่ะ
พญาบึ้งรอคอยนะครับ
ตัวเลขนำโชคตัวเลขโชคลาภนะ696
696
ขออนุญาตด้วยนะครับ
ขอหมุนจานหน่อย
696นะครับผม
จาน
เลขพญาบึ้งของแม่ทุมนะครับ
ได้
ได้เป็น696
แม่ครับ
เลขหาบ
สวยมากนะครับผม
เลขหาบนะคะ
ถ้าหมุนก็เป็น
เป่าแล้วพี่น้อง
9
แม่ลองเรียกมือแม่ตัวที่แม่มักนะครับ
เก้า
9 6 9เด้อบาน
ลองจับมือแม่มัก
หรือว่าจะเป็น
อยากให้มันอยู่ตำแหน่งใด
6 9 หรือว่าจะเป็น966นี่ก็ได้นะครับ
แม่มัก
เลขงวดก้อนนี่แม่ตัวนี้
ลองจับมือจับที่ในใจแม่อยากมักนะแม่ครับผม
แม่ชอบตัวไหน
มักบ่
6 9 6 9 9 6 6โอ้ยเลข
ก็มักนี่ละ
มักแบบนี้เลย
จ้ามักนี่ละ
โอ้มักที่
996
เลข
696
69 96
ตอนนี้ขอสามตัวพญาบึ้งก็ให้สามตัว
9 6เนาะ
6996เนาะแม่เนาะ
จ้ะ
ใครเข้ามากดไลค์กดแชร์อยากมีโชคลาภกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
96ได้พี่น้องเด้อ
96นะคะ
ครับก็
พี่น้อง FC ทุกท่านนะครับ จดไว้เขียนไว้ด้วยครับเด้อ
แต่ว่าที่คาบมาแรกก็คือหกเนาะ
หกค่ะ
ตัวที่แรกหก
ส่วน
ตัวที่สองเก้า
เก้า
ตัวที่สามหก
หกนะครับแต่คาบมาสอง
ซื้อ
สองเลขเนาะเมื่อกี้
มากว่าแม่
เมื่อกี้นี้คาบมาสองอันเนาะพร้อมกันเนาะ
อัน อันนั้นแม่
ฟังคุณแม่สิบอกกัน
อันอันเลขอันนั้นมัน664เนาะ
ค่ะ
คาบขึ้นมาแล้วนะครับก็มา
เออ แมนเรียบอันบัญชีอีแม่
น่ะอันที่แม่ฝันว่าเพิ่นกระซิบอยู่หูนี่
ค่ะ
ที่195664แหม่เนาะ
แม่นจ้า
4195664
จ้า
เป่าอยู่แต่ละแม่เป่าคือว่าอยู่
อืม
66
ค่ะ66นะคะ
ในการรับชมนะครับแต่ตัวเลขสวยนะครับ
696นะคะท่านผู้ชม
ตรงกับเลขดังนะครับ เลขเสียนพอดีเลยนะครับ
ครับในคืนวันพระด้วยนะครับคุณผู้ชมนะครับ วันมาฆบูชาวันพระใหญ่
วันนี้เราอยู่กันดึก
696
กว่าจะได้
คุณแม่นอนหลับแล้วมั้งเมื่อกี้นี้เนาะ
บ่เอาเลยครับนั่งเที่ยวมา
คุณแม่บ่ได้นอนมันบ่เมื่อกี้
บ่
นั่งเล่นบ่
หมากอยู่
ผมกำลังหลับ
ค่ะ
กำลังจะหลับ
696
เจ๊ตังนอนละเจ๊ตังไปนอนหลับอยู่เสื้อ
เสียงก่อนก็มี
พญาบึ้งวันนี้นะครับ696
นางพญาโกนอยู่พุ่น
นางพญาบึ้ง
FC เขารับเลยจะปุ่นที
แชร์ไป
ท่านคนเหลือ
ฝากไว้ฝากแชร์ไปนะครับ
ทนแต่ว่าเราอยู่ 6 คน
แชร์ครับแชร์แชร์นะครับ ขอคนละหนึ่งแชร์นะครับ
1,200เหลือ
ขอให้โชคดีนะคะสำหรับใครเข้ามากดไลค์กดแชร์กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ก็เป็นตัวเลขโชคลาภนะคะพญาบึ้งนะคะ696ค่ะ
จับมาเด้อนะครับพี่น้อง
ทีมงานนะคะ มาด้วยกันหลายคนนะคะ วันนี้ หลายคนหลายช่องนะคะ ใครเข้ามาก็เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณเจ้าของสถานที่ขอบคุณภูมิเจ้าที่ แล้วก็ ขอบคุณที่ให้ตัวเลขโชคลาภนะคะ ภูมิเจ้าที่สถานที่ลูกหลานไม่ได้มาลบหลู่นะคะ วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะคะ วันนี้ลูกหลานก็มาขอตัวเลขโชคลาภนะคะ คุณแม่ทุมมานะคะ ก็ให้ตัวเลขนะคะ รูพญาบึ้งนะคะ ก็ได้696 696นะคะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ
พี่น้องแฟนเพจทาง Facebook แล้วก็พี่น้องทาง YouTube นะครับ
เราถ่ายทำจริงเด้อให้เห็นด้วยกันเลย
เอาให้เห็นจะจะตัวสดๆตัวเป็นๆเลยนะครับ
เราไม่ได้ว่าเราแต่งนะครับ
ครับไม่ได้ปรุงแต่งอะไรเลยนะครับ
ถ้าเรามาหลายกันหลายคน
ครับมากันหลายคน
เข้ากับผู้ชมมาด้วยกัน
จัดฉากเลยครับ มากันแบบ
สดๆเลย
สดเต็มๆนะครับ ถูกก็ถูกไม่ถูกก็ไม่ถูกนะครับ แล้วแต่ดวงนะครับ
ดวงจริงเนาะแม่เนาะเพราะว่าบางทีก็ยังว่าเลยเนาะทุกอย่าง
เดินหาซื้อลอตเตอรี่ไปเลยนี่
ครับ
69
ครับให้คุณผู้ชมเห็นชัดๆนี่ครับตรงนั้นเลยจ้ะ จ้ะแม่นั่นเลยจ้ะเดี๋ยวแม่จะได้ไปนอนอ่ะคุณผู้ชมนะครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ ที่ยังไม่หลับไม่นอนนะครับ696ครั้งแรกคาบมาอันหนึ่งคือ6นะครับ ครั้งที่สองก็มี6 96เหมือนกันนะครับ ครั้งที่สองคาบมาสองอันเลยนะครับ ที่เห็นนะครับ ไปดูในคลิปได้เด้อนะครับถ่ายทอดสดให้เห็น
ครับขอให้พี่น้องแฟนเพจทุกคนนะครับโชคดีกันนะครับ
ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะคะ มีโชคลาภนะคะ 696
ขอให้พี่น้องโชคดีกันทุกผู้ทุกคนขอบคุณนะครับที่ให้กำลังแรงใจ
6996 6996
คอยกดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ก็ไม่แน่นอนนะครับผมถ้าเป็น 99
และขอจบเพียงแค่นี้นะครับ
6กับ9ตัวเดียวกัน
ทุกท่านนะคะ ขอให้โชคดีค่ะ
ราตรีสวัสดิ์ทุกท่านนะครับ สวัสดี
สลากกินแบ่งกันนะครับผม ครับแล้วก็